อัปเดตความเคลื่อนไหวของสี่สาว blackpink ค่ะ พวกเธอค่ะมีการกลับมารวมตัวทำงานกันแล้วนะคะ แต่แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ พวกเธอไม่ได้มาทำงานเพลงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าพวกเธอค่ะกลับมารับงานพรีเซนเตอร์อีกครั้งนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นงานประจำนะคะ ที่พวกเธอค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ miseenscene มาหลายปีแล้วนะคะ มาปีนี้ค่ะแม้ว่าเต้าลิสของเรานะคะจะหั่นผมสั้นนะคะ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดค่ะ เขาก็มีการจัดต่อผมให้นะคะ เป็นทรง ponytail หางม้ายาวๆแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าลุคนี้เนี่ยสวยมากๆเลยเห็นนะคะ อย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าก่อนสิ้นปีนี้บลิงจะมีโอกาสได้เห็นน้อง Lisa นะกลับมาไว้ผมยาวอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเธอค่ะจะติดใจนะกับทรงผมสั้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะต่อผมยาวค่ะ เฉพาะตอนที่มีงานเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันก่อนเนี่ยโรเซ่ก็มีการมาอัปเดตกับ miseenscene ไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะน้อง Lisa ก็มีภาพใหม่ๆเนาะเอามาให้ดูค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็นการมาเฉลยนะว่าพวกเธอมีการรวมตัวกันนะคะไปถ่ายงานให้กับ miseenscene ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบนะคะ หรือว่าเออเป็นการถ่ายปกให้กับผลิตภัณฑ์ อันนี้เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เหลือแต่พี่ซูกับเจนนี่เท่านั้นค่ะที่ยังไม่ได้มาอัปเดตอะไรกับ miseenscene นะคะ แต่ก็เห็นมีการมาอัปเดตใหม่ๆนะเกี่ยวกับเอ่อ Osen ค่ะที่เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของเกาหลีค่ะ เขาก็มีการโปรโมทนะคะว่าพวกเขาค่ะกำลังจะเปิด Osen Line Voom นะคะ เอาไว้สำหรับอัปเดตคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ K-pop ค่ะ แล้วก็blackpink ค่ะก็บอกว่าพวกเธอนะคะจะคอยมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ส่วนน้อง Lisa ก็บอกว่านะคะพวกเราค่ะจะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็แสดงว่าอีกไม่นานค่ะ ก็อาจจะมี เอ่อน่าจะมีคอนเทนต์นะเกี่ยวกับสาวๆ blackpink นะไปลงใน Line Voom นะของ Osen ก็เป็นได้นะคะ ยังไงก็ไปลองติดตามดูแล้วกันนะคะ ก็สะกดตามนี้เลยนะคะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เห็นมีภาพใหม่ๆของสาวๆ blackpink มานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นงานเก่าๆค่ะ ที่ทางออนเซ็นนะเคยถ่ายแบบให้กับสาวๆ blackpink นะคะ ยังไงก็มาติดตามรอดูแล้วกันค่ะว่างานคราวหน้าเนี่ยจะโดนแซวนะคะ เหมือนงานคราวก่อนหรือเปล่านะคะ ที่แบบว่าผมยุ่งด้วยแล้วก็ มีการ ให้ยืนในระดับเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของพวกเธอค่ะ ก็เอามาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า